บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากโครงการประกวดสารคดีสั้นเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา หัวข้อ พระราชกรณียกิจด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน จึงได้ร่วมมือกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก จัดโครงการประกวดสารคดีสั้นเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ในหัวข้อ พระราชกรณียกิจด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ
ครับก็เป็นโครงการที่ กองทัพบกมอบหมายให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเนี่ยได้ดำเนินการจัดโครงการขึ้นมานะครับเราโครงการนี้เป็นหนึ่งในหลาย ๆ โครงการที่เราจะทำนะครับเยาวชนก็จะได้เห็นว่าการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำเนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงมีพระปรีชาสามารถเป็นอย่างยิ่ง
โดยโครงการในครั้งนี้เปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมเยาวชนไทย ให้ตระหนักและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมชิงทุนการศึกษากว่า 100,000 บาท
ขอขอบคุณทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่พลโทฉัตรชัยสาริกัลยานะครับที่ได้กรุณานะครับให้ทางไทยเบฟมาร่วมโครงการดีๆเช่นนี้นะครับถือโอกาสนี้เป็นการเชิญชวนนะครับให้น้องๆเนี่ยได้ให้ความสนใจในการส่งสารคดีสั้นเข้ามาร่วมประกวดในโครงการ นอกจากจะเป็นการได้ร่วมกันเทิดพระเกียรตินะครับพระอัจฉริยภาพนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับพวกเรายังได้มีโอกาสช่วยเผยแพร่นะครับในสิ่งที่พระองค์ท่านได้มอบให้กับคนไทย
ไทยเบฟขอบันทึก โครงการประกวดสารคดีสั้นเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา หัวข้อ พระราชกรณียกิจด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน